ถ้าเราทำกรรมฐานทุกวันนอกจากตัวเราจะได้อานิสงส์ผลบุญนั้นคนแรกแล้วคนรอบข้างจะได้ผลบุญนี้รองจากเรา ใช่เจ้ากรรมนายเวรของเราหรือเปล่าได้หมดค่ะอยู่ที่คุณให้ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าทำมาปฏิถือศีลปฏิบัติธรรมมาข้าพเจ้าอุทิศให้ ผู้มีพระคุณ นะครับบิดามารดาครูอาจารย์ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย ผู้มีพระคุณนี่คือให้ไม่ใช่ไอ้นั่นมันเลวมันเคยด่าฉันมันเคย ทะเลาะกับฉันมันเคยแกล้งฉันเนี่ย แล้วมันได้รับด้วยเหรอ ผู้มีพระคุณในที่นี้คือคนที่สนับสนุนให้คุณเป็นคนดี เรียกว่าผู้มีพระคุณไอ้นั่นมันไม่เคยสนับสนุนให้ดีมันไม่ได้ มันไม่ใช่เป็นผู้มีพระคุณของคุณ บางทีโยมเนี่ยพอคำแค่นี้เล็กๆน้อยๆมาแหละ มันก็เลยสะดุด ผู้มีพระคุณนี่คือส่งเสริมคุณเป็นกัลยาณมิตรเป็นอะไรเนี่ยนั่นคือผู้มีพระคุณ นะครับหนึ่งอุทิศให้ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำข้าพเจ้าอุทิศให้ผู้มีพระคุณบิดามารดาครูอาจารย์ก็ว่าไปเพื่อนสนิทมิตรสหาย คนที่ส่งเสริมคุณนั่นแหละ จัดอยู่ว่าเป็นผู้มีพระคุณ สองก็คือเจ้ากรรมนายเวรไอ้นี่แหละไอ้เพื่อนที่แกล้งเราเนี่ยมันเจ้ากรรมนายเวร นะครับมันอยู่ในโหมดนี้ นะครับเจ้ากรรมนายเวรนะครับสามก็คือเพื่อนที่เป็น เพื่อนร่วมทุกข์สรรพสัตว์ทั้งหลายอันนี้ผีสางเทวดาอะไรได้หมด คุณทำสามข้อนี่จบครับ พูดอีกอย่างหนึ่งที่เวลาแผ่เมตตาคุณจะได้เข้าใจ คำว่าภพกับชาติ ภพมีแค่สามภพ สวรรค์มนุษย์นรก แต่ชาติเนี่ย คุณเกิดใน ภพที่เป็นมนุษย์ ชาติคุณจะเป็นชายหญิงหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็น อะไรก็ตาม ดังนั้นภพกับชาติ นะครับอันนี้ ภพเนี่ยส่งให้คุณมาเป็นมนุษย์ เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงนะครับดังนั้น สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์นี่คือสามภพ ไม่ใช่ชาติแล้ว มันคุมแล้ว นะครับแล้วแต่กำลังของเขาจะอนุโมทนาไม่อนุโมทนา ฟังตรงนี้เข้าใจแล้วคุณจะ ทำหน้าที่ของผู้ให้จบแล้วมันอยู่ที่ผู้รับแหละ ถ้าคุณปฏิบัตินี่คุณเข้าใจตรงนี้คุณจะรู้เลยว่าถึงไม่ถึงไม่อยู่ที่เราแล้วมันอยู่ที่คนรับ นะครับ ถามดี นะครับถามดีถามดี ถามดีทุกคนนะครับ